ต่อนะคะ พอดีเมื่อสักครู่นี้ แบตหมดเนาะมาดูพันธุ์มันอีกพันหนึ่งตัวนี้คือแปดเก้านะคะแปดเก้า สังเกตจะเป็นโรคใบด่างซึ่งรักษาไม่หายนะคะ รักษาไม่หายถ้าไม่ติดโรคใบด่างนะแปดเก้าจะเป็นพันธุ์ที่หัวดกยาวหัวดกยาวแล้วก็ใหญ่นะคะแต่ปัญหาของแปดเก้าคือติดโรคใบด่าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะติดโรคใบด่าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใบด่างนี้ถ้าเป็นแล้วรักษาไม่หายนะคะทำลายอย่างเดียว อ่านะคะส่วน ส่วนพันธุ์ที่ เอ่ออีกพันหนึ่งเนาะจะให้ดูตัวนี้จะเป็น ตัวนี้นะคะจะเป็นแปดหนึ่งอ่าแปดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไม่มีแปดหนึ่งผสมอยู่เดี๋ยวให้ดูก่อนแปดหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นเกษตรศาสตร์เจ็ดสองนะคะสังเกตต้น มีใบติด นะคะ มันแปลงนี้เอาสายพันธุ์มาเอาพันธุ์มันมาเอามาโดยที่ไม่ติดโรคไม่มีโรคติดนะคะเกิดขึ้นมาไม่มีต้นใดติดโรคสักต้นพออายุประมาณสักสองเดือนสามเดือนย่างเข้าสู่สามเดือนเดือนที่สามเนี่ยจะมีแปลงข้างๆที่เขาปลูกแปดเก้าทั้งแปลงนะคะแล้วบังเอิญแปดเก้าของเขาติดโรคใบด่างมา แล้วมันก็เลยลุกลามมาหาแปลงของเรานะคะแต่แล้วก็มาเปรียบเทียบดูนะคะสายพันธุ์มันอันนี้แปลงข้างๆนะคะความสูงของต้นมันก็ประมาณ เดี๋ยวจะให้ดูความสูงของต้นมัน คือปลูกพร้อมกันนะคะปลูกวันเดือนปีเดียวกันเลย ประมาณเนี้ยสามฟุต สองฟุตนะคะ เดี๋ยวดูหัว คือไม่ได้หัว ไม่ได้หัวนะคะนี่ดู หักได้ดึงขาด นี่คือลักษณะของต้น นี่คือติดโรคใบด่างหัวไม่ได้ นะคะแล้วก็เจ้าของก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจ เจ้าของก็คือ คือต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กปลูกพร้อมกันดูลักษณะนี่ ดูลำต้นเขาตัดทิ้งเลย นะนี่คือความยาวของต้นเท่านี้เอง เนาะแต่ของเราเนี่ยก็คือ จะมีเกษตรศาสตร์เจ็ดสองนี่คือเจ็ดสองนะคะ เจ็ดสอง แล้วก็มีแปดเก้าผสมนิดหน่อยพอรู้ว่าแปดเก้านี่ติดโรคละก็เลยก็เลยไม่เอามาปลูกนะคะจะทดลองแปลง ตัวนี้จะเป็นลักษณะของดินทรายตัวปนดินเหนียวฝั่งนี้ นี่ดูนะคะ เจ็ดสองเนี่ยจะเดี๋ยวจะให้ดูหัวโอ้แข็ง นะคะ หัว อืม หัวดีเหมือนกันนะคะ เจ็ดสองหัวดกถ้าได้เจ็ดสองนี่จะจะชอบจะชอบดิน ดินร่วน ดินร่วนปนทรายเหมือนเหมือนพวงเพชร นะ นี่ดูสังเกตดินได้ สังเกตดินได้แต่ความคงทนของโรคนะคะ เปรียบเทียบดูสายมันสายพันธุ์มันเนี่ย แปดหนึ่งปลูกในแปลงเดียวกันนะคะแปดหนึ่งพวงเพชร เกษตรศาสตร์เจ็ดสองห้วยบง ห้วยบงยังหาต้นไม่เจอนะคะห้วยบงแล้วก็ แปดเก้า พันธุ์ที่ติดโรคมากที่สุดนะคะ ไม่มีภูมิต้านทานเลยก็คือแปดเก้าเป็นโรคถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกต้นนะคะ ส่วนพันธุ์ที่ติดโรครองลงมานะคะนอกรองจากแปดเก้าห้วยบง ติดโรคถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอีกแปลงหนึ่งนะคะปลูกฝั่งนู้น ติดโรค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเกือบหมดทั้งแปลงสุดท้ายเอาทิ้งไม่เอาแล้วสายพันธุ์นั้น นะคะอันนี้อีสานใต้บุรีรัมย์นะคะ โรคใบด่างจะมา จากติดจากแถวสระแก้ว นะคะเขาขนมันขึ้นมาสระแก้วโคราชแถวเนี้ยเสิงสางเนี่ยใบด่างเยอะ ก็เลยติดมาส่วนพันธุ์ที่ทนโรคนะคะถามว่าติดไหมติด ติดแต่ติดน้อยนะคะอันดับหนึ่งเลยที่ทนโรคที่สุดคือพวงเพชร นะคะ ทนโรคนะคะคือร้อยต้นเนี่ยจะเป็นเป็นโรคใบด่างประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกพันหนึ่งแปดหนึ่ง แปดหนึ่งก็จะมีความคงทนต่อโรค เช่นกันนะคะประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ อ่าพวงเพชรนะ นี่คือพวงเพชรนะคะ ก็จะมีมีมีติดโรคใบด่างอยู่ สูงนะคะสองเมตรกว่า นี่คือไม่ติด ในแปลงเดียวกันก็คือใบด่างมันพัดมาจากแปลงตรงข้ามนะคะที่เขาขุดอะที่เขาปลูกแปดเก้าแล้วมันติดโรคทั้งแปลง แล้วมันก็ลามมาหาของเราแต่ของเราก็ไม่ติด แต่ติด ไม่เยอะนะคะเพราะว่าเราปลูกเปรียบเทียบดูให้ดูความทนทนต่อโรคโรคที่ ต้นที่เป็นสายพันธุ์ที่ติดโรคมากที่สุดคือ เกษตรศาสตร์เออไม่ใช่โทษโทษทีนะคะแปดเก้า แปดเก้าเป็นโรคก็คือไม่เอาละตอนนี้คือในแปลงเนี่ยจะเอาทิ้งทั้งหมดนะคะไม่มีละแล้วก็จะเน้นไปที่แปดหนึ่งแล้วก็พวงเพชร ส่วนเจ็ดสองก็ยังติดอยู่นะคะ โอเคนะคะให้ทุกท่านได้ดู ของ อ่า ความคงทนต่อโรคนะคะตอนนี้ยังไม่มียารักษาหาย ดูนะคะนี่คือสภาพดินที่มันแตก นั่นหมายถึงว่าหัวนะคะหัว แล้วก็หัวค่อนข้างจะดก ใหญ่ นะคะดกใหญ่ แล้วก็ถ้าเราเอาไปปลูกมันนานะคะโดยเฉพาะมันนามันเป็นนาที่เป็นนาดินร่วนดินทรายอะค่ะ นาที่เป็นนาดินร่วนดินทรายอะ รับรองเลยค่ะพวงเพชรนะคะยกให้อันดับหนึ่งเลย เนาะดินร่วนดินทราย เดี๋ยวดึงให้ดู อ่านะคะ อ่านี่คือพวงเพชร นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ให้ทุกท่านได้ดูถึงความแตกต่างของสายพันธุ์มัน แล้วก็ให้ท่านได้ตัดสินใจคัดเลือกว่าจะเลือกพันธุ์มันไหนที่จะมาใช้ในแปลงของเราในช่วงของการติดโรคระบาดที่ยังไม่รักษาไม่หายนะคะ โอเคสำหรับวันนี้มีคนอยากแจมด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ